เอา โอเค go go โว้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 หายช่วงนี้เป็นอะไรวะเนี่ย ไอ้ห่า เอ็งอยู่ไหน
ชึบ
ไปเลยไปเลยไปเลย
อยู่นี่ครับ จัดในนี่ก่อนเลยพี่ผมไม่มีดาบ
โอเค โอ้ยขอให้เกมนี้ผ่านไปอย่างดีๆ เออนั่นแหละเอาละเอามันเอามัน เนี่ยกอง ด้านบนก็มี
ชึบ ครับครับ
เฮ้ย รองเท้าโอเค My God ยังเอาของในกล่อง หมวก
ขอบคุณครับ
เฮ้ยเดี๋ยว ชุดเกราะบัก
นี่กางเกงเหล็กก็ไม่พี่อ่ะเข้าไป
ชุดเกราะบักโอ้ย อะไรวะเนี่ย โอเค
มือสลับไม่หยุดเลย
ไป ทางนี้ดีกว่า อย่าเพิ่งไปกลางว่ะชุดเกราะเรายังโอ้ยมีคน โอเค บิ๊กเอ็มมีดาบไหม
สู้ไหวไหมพี่ มีครับ
เอ็งก็สู้ดิ <coughs> นั่นแหละเยี่ยม <coughs> My God เมื่อกี้เห็นกอง
พี่
มีดาบใช่ปะ เออนี่ไงกอง
นี่ตรงนี้ก่อน
โอเค ว้ายบักครับ
ไปกลางครับพี่
ไป โอเค
พี่ผมเห็นคนเห็นคนเห็นคน
ไป <coughs> ไหน
สามคนโอ้ my god
เฮ้ยถ้ามันทีมเรา จบเลยนะ ชุดเกราะพี่แม่งก็บักว่ะ
อย่างนี้ไม่จบพี่ถ้าสู้
เฮ้ยมันไอทีมไม่ทีมไม่ทีม
พี่ไม่ทีไม่ทีไม่ทีพี่มันฆ่าหนู
เฮ้ยมันทำไมมันติดดินวะ
เอาแล้วไอ้นี่ลงไปได้ไงวะ
โอเค ใส่ชุดเกราะแป๊บ
พี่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 ฆ่ามันให้หน่อยผม
โอเค
ขึ้นน้ำไม่ได้
ติดอีก ได้นี่มันลงไปได้ไงวะเนี่ย โอ้ยคอแหบวันนี้
นี่คือข้อสงสัย
เออนั่นแหละ มันเหลื
ปาล์ม
อ6คน
โอ้มันตีผมได้ด้วย
เอ็งไม่ต้องไปยุ่งกับมันไป
เอ้า
<coughs> ไปดีกว่าไปหาคนคิว
ไป
<coughs> โอ้ยคอวันนี้
ปาล์มเฮ้ยพี่มีคนซุ่ม เหล็ก
เอาเลยเอาเลย
ชุดตัวเล็ก
ไหวปะน่ะ ไม่ไหวถอย
คอมโบคอมโบคอมโบไว้
นั่นแหละสวยงามโอ้โห พิงไม่โหดหรอ
โอ้เก็บพี่ก่อนไม่ได้พี่เอาเลย
โอเค เฮ้ยมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
ปาล์ม โอ้มันเฮ้ยไม่อย่าบอกนะว่าโปรอะ
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ ไม่โปไม่โป โอ้ยมันเฮ้ยมัน โอเค
พี่ครับ
อะไร
มาตีผมขึ้นจากฝั่ง
ฮะ อ๋อแป๊บ อ๋อปิว
ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยพี่เจอคนว่ะ
ขึ้นขึ้นขึ้น
พี่เจอคน
ไหนไหนไหน
ไปไปไป
ตีตี
ไปด้านนู้นไปด้านนู้นเออไปไปไป ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปเลยไปคิวก่อน เฮ้ยมันทีมอ่ะ โฮปนบ เอา
เดี๋ยวผมเอานี่ ขึ้นขึ้นพี่ไม่ไหวถอยพี่
โอ้ โอ้ โอเค
ใครชนะวะ
ยังเอาเลย
ขึ้น ปาล์ม พี่ผมจะตายแล้วพี่
มันจะทีมอ่ะไม่เอา พี่ก็จะตายว่ะ เฮ้ยพี่ก็จะตายว่ะ ปิ๊กเอ้ย
ช่างเดี๋ยวพี่ผมเอาเก็บเอง
โอเค
พี่มีเค้กด้วยพี่เอาไหม
ไม่เอาไม่เอา
เอ้าเหลือสองคน
หรอ มามามา มาพร้อมยัง
การซื้อของในเวอร์ชันเรามันยาก
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
มา หัว
เอาเลยเหรอ
เอาดิ เฮ้ยใจเย็น โอ้ใจเย็นพวกใจเย็น แต้มโอเค โอเค วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม
ถ้ามีเวลาว่างๆผมจะแต่ง
โอเคต้องทำไมตีกันได้วะ แปมแปมแปมตีกัน แปม บ๊ายบายครับผม โอ้ย เจ็บคอ